ยาก เพราะได้ไปใส่ เฒ่าแม่แล้วป่วย เขาเอาบุญเอาท่านเอาบุญเอาท่านอย่างก็บ่ได้ไปน้ำขาวอยากแต่น้ำแม่ป่วย บุญศีลกินท่านก็บ่เห็นน้ำเพิ่น แม่ อะ กินยากินยาลุกลุกกินยาซะก่อน
โอ้ยกินยาอย่างไร
ยาหมอวิทยาศาสตร์พุละ เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำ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 อย่าปากเด้อ ไหนกับบ่เตรียมบ่หยัง
ขมจะเอ็นยาอย่างเอ็นคือขมแท้
ยาวิทยาศาสตร์ ไข้ขึ้นแน่บ่เดี๋ยวนี้ เป็นไดไปแต่ได้กินข้าวไหมบ่
คือเก่าเอ็นคือเก่า
บ่ช่วงบ่เศร้าขึ้นจักหน่อยตีเย็น
บ่คือเก่าละ
เนี่ย ทำไว้ก่อนสิท่าแป้งเซ็ตขี้งให้ก่อน โอ้ยบ่ได้ไปใส่น้ำบ้านน้ำเมี่ยงเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ยแม่ป่วย เจ็ดขี้งซะก่อนนี่ ป่วยเป็นเดียนกับว่าเจ้าผู้อยู่มันกับว่ามี แนวไปหาอยู่หากินแล้วสิได้เงินใส่มาซื้อน้ำปูน้ำปลา ขันเจ้าตายแค่แน่พ่อได้ไปซื้อปลาทูมาปนอยู่ดิ
จังสั้นแล้วเว่าไปทั่วที่ทั่วแดน บ่ตาย
ตายจะเป็นหยังล่ะแม่
ไหว
ก็ยากกันสิ
บ่ตายหายเด้อ
เหม็นกุยน้ำกะอาบบ่ได้ ยากแต่น้ำคนป่วยมือใดก็ได้ ปะได้สีย่างได้ปะได้สีช่วงสีเช้า ให้ไปมอนไป
เออ
นอนบัดนี้ โอ๊ย โอ้แม่เจ้าขอคือเฮ็ดเจ้าแห้งเจ้าโอ้ขอลืม โอ้ตาย หากว่าคนนั้นหัวแม่ขอจะหลุด นอนเด้อบัดนี้นอนให้มันหลับหายาออกฤทธิ์หามันช่วงมันเศร้า โอ้ ไผสิมาโผยมาผาดพายมาโผดแน่บ่เนาะมียาดีให้แน่บ่เนาะ นอน นอนหลับหามัน เจ๊ เย้ย โอ้ย ตาพอดีห้ากว่าวันคนใจสุดสีสม หลวงปู่ นิมนต์มาพี่แน่ทอมาเบิ่งอันนี้
หืม อืม
มาเบิ่งอันนี้ซอยแน่
เอิ้นหลวงปู่นี่บ่ไม่ออกเอ็น
เอิ้นหลวงปู่นั่นละ
โอ้ย
นี่เสียเอิ้นหลวงแม่
หลวงปู่
เป็นไหนเนาะคือบ่คอยเห็นหน้าเห็นตามาแตะทางไหนเนาะขะหน่อย
เอา
เอานั่ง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 
โอ้ย
โอ้ย
สิให้นั่งคุณบ่
จ้า อันให้ถามคักๆแน่เถอะ
ว่าจังใดไม่ออก
คือว่าวัดเท่าได้หลวงปู่มาใหม่ไม่หลวงปู่นี่บ่จ้า
เอ ออาตมานี่ละ
อันแม่ป่วยสันได้เย็น
อัน ท่านได้จองได้สร้างทั้งใดหรอบ่
จองหยังเนาะ
อันพวกโล่งเย็นนี่แหม ที่เอาโล่งเย็นหรือโล่งธรรมดา แล้วคนละราคาคันโล่งเย็นนั่น แล้วงานจังใจนี่ก็สิสี่พันห้าพันนี่ละ แล้วแต่เขาสิอยู่หลายมือ
โอ้
เออ
อันแค่เสียบไฟมันบอกขันโล่งเย็นนี่
เออรุ่งรุ่นเสียบไฟนั่นละ
รุ่นเสียบไฟก็มี
เพียงไฟก็บ่เทียนเท่าไหร่แล้วก็อีกอันนึง โต๊ะเก้าอี้เต้น จะเอาน้ำไผ่เด้อ
โอ
เอาน้ำอาตมา
้ ว้ายอันพี่มีพี่น้องเฮ็ดธุรกิจติจ้า
เออแมนอยู่ แล้วก็พวกถ้วยพวกจานพวกแก้ว เขาก็จะไปเอาทั้งอื่น เมาลวดเท่เดียวลวด
ฮันแล้ว
ที่วยแก้วจานมันจังบ่ได้ไปส่งผู้นั้นส่งผู้นี้ลงนาลงอะไรเงี้ยพี่มาพีดกันเซลซา
เอามองเดียวมันผิดกันคือหลวงปู่ว่า
นั่นละแมน
อือ
เคียงเสียงนี่กัน อย่าไปเคียงเสียงผู้อื่นเด้อ
เสียงเสียงก็มี
มีพร้อมมันจังมีเพลงละวงมีอันนั้นมีอันนี้ในการในงานจังสี่จะให้มันเงียบมันเงาข้างไหลเอาอันนั้นมาติ่นเอานี่มาใส่มันม้วนโลด
นี่คันหลวงปู่อัน อันเทศจังสี่อันว่ามีแพ็กเกจเทศฟรีแน่ตี
เออจังสี่จะเหมา เทศแบบเหมาสวดแบบเหมาก็มี หมื่นหานี่เทศเหมาให้แต่ยังเทศแต่ยังมือแรงอืม คันสองหมื่นนี่มีรอบเศร้าพร้อมเหมาเด้บ่แต่งต้นหาซองให้หยัดหอดนั่นก็เอาไปให้เค้นเลยก็แล้ว
อัน อันอีแม่เราบ่ได้เฮ็ดประกันหยังแล้วพี่ตาชาพนักกิจหมู่บ้านหลุดให้แน่
อันรุดก็ได้อยู่ในฐานะบ้านหนึ่งเมี่ยงเดียวกันเนาะ
อืม
เจ้ากันในฐานะไม่ออกคำไม่ดูแลวัดดูแลว่าคุณคอยสิรุดให้ดอกร่วมแล้วประมาณ เจ็ดหมื่นนี่แหละทั้งเต็นทั้งเคียงไฟทั้งโล่งเย็น โดยเฉพาะโล่งเย็นฉีดสมน้ำบ่อ
เอาคัน
ยาฉีด
โล่งเย็นกับบ่สีดแล้วเนาะเสียบปลั๊กเอา
โอ้บ่บ่ฉีดเนาะ คันห้าจาก
อืม
บ่บ่มีรายได้เพิ่มเติมสะดอกไฟวานั่น
อัน สิเหลือกำไรอยู่ได้เนาะเจ็ดหมื่นนี่เนาะ
เหลียเท่าไรก็กินน้ำแม่ผู้เดียวเห็นน้ำแม่ผู้เดียวรู้ไปแน่ก็ว่าเป็นหยังดอกบุญคูณ
จังว่าดีแล้วเออ
เอื้อนเอา
ว่าตา
ไม่ยังไงนี่
กูว่าท่านเลยตายโอ้ย
โอ๊ยหลวงปู่ก็ได้จะมันมาโชยอีหยังดอกเนอะ
จังเว่าอีหยังดอก
แม่คอยบ่ตั้งใจว่าเต่าหาไว้พอกะคอยน้ำเจ้า
ว่ากะหลงก็ว่าเป็นคนตายที่สนอก
ขอแห้งอยากเล่นให้ล่ออยู่
โอ้ยไม่ออกเอ้ย เดี๋ยวเบิ่งมันอยู่ไปก็สิบ่โดนดอก
อ้าวเขาบอกอัปปะมองคนเขา
บ่เกินแปดสิบปีตายแท้แน่นอนแม่นั่นคอยฝากไว้นั่นก็แล้วกัน เด้อฝากความหวังของข่อยนี่ล่ะ
หนีแน่หนีแน่ เท่าห้านี่เว้าไปทั่วที่ทั่วแดนคนมาท่านตายยังไงจะมาบอกแพ็กเกียรติงานศพ
ว่า อันนี้ก็ไปเว้าน้ำเพิ่นเสยอยู่เฮ้ย
แม่นหยังบัด เอาหยังมาให้
ดูแล้วแล้วมันดีเด้อแม่แม่ผู้เดียว
ยาดีสิ
หาบ่ได้อีกแล้วเด้อแม่เจ้านั่น
เออ
ครับแล้วบ่มียากจำคุณแหละยังบ่มีพ่อมีแม่พุ่นแหละมันจังสิจักบุญคุณคนหั่นยามนี่ลืมตาอาปากเว้าอยู่หั่นนั่นก็บอกให้ล้มให้ตายเด้อคนนั่นแต่ว่าคันยามบ่มีนั่นนะ
เออ
มันลำบากใจอันอาตมาสิไปเด้อ
เอออย่าไปเบ้าเฮี้ยนอื่นเด้อเขาตีนต่ำลงเฮี้ยนเด้อ
เอ็น
ว้าย
ยังเอ็นหลวงปู่เอายามาให้ติ
เป็นหยังเนี่ย ว่าเมนยา
ไม่หยังสั่น
จองแล้ว ศูนย์แปดหกแปดห้าห้าศูนย์หนึ่งสี่หนึ่ง
โอ้
แม่แจกหอดน้ำบัตร มาจางเปลี่ยนแต่ หลวงพ่อวัดนี่แม่กันเปลี่ยนจังสี่จะมา คิดหน่อยคิดใหญ่เถอะเนาะ ขาแม่ซะบ่เนาะ แม่ นอนอยู่นี่เด้อ อย่าห่วงหน้าห่วงหลัง ห่วยมาคือแต่บัดนี้ ก็เป็นบ้านะพ่อ
โอ้ท่านได้ตาย
เอานอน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 ให้มันหลับพอสิไปหาหุงหาอาหารซะก่อน เอานี้แล้วไปนี่ มาสวนหลวงพ่อเถอะเนาะ
โอ้ย แห้งแรกมาฉีฝุ่นฉีฝอยจักไงจักขวนมาแต่ซ้าย หกเหี่ยมั่วมืด นี่เล่นกับบ่มีสังกะลีกับบ่มาหลวงตาเฮ็ดเองโอ้ยหนอ ลำบากกะสิอดเอาดอกบ่มีเบียกมีงานพอได้บ้านให้เมืองได้เพิ่งผ้าอาศัยย่ำทุกข์ย่ำห่อนมาซะแล้ว โอ้ย จังซี่ล่ะ หาจังหนึ่งก็ลำบากหาจังหนึ่งก็
เป็นกุฏิพระบ่น้อนี่คือได้ยินว่าหลวงตาดีมาก
มีความสุขซะแล้ว
หลวงตาดีว่าซั่นเพิ่นว่าโอ้ยตาอยู่พอดี
เขาเอา
จ้า กราบลงสามเที่ย
ไปหยังล่ะไปออกบ่
นมัสการเจ้าค่ะ
ตะกี้ตะกอนคือบ่เคยเห็นมาวัดมาว่ามื้อนี้คือมาส่งแปลกๆ
โอ้ ยผู้ข้าเป็นเสาเก้าหมอง
จังว่าเบิ่งสีหน้านั่นล่ะคือที่ทุกข์ที่ยากลำบากใจหลายแท้
ผัวบ่นอนน้ำจักเทียจ้า
เอา มันไปนอนใส่อะไรไม่ออกยังสิบ่นอนน้ำคืนนอนทั้งอกไม่คือไก่นี่บ่
กะบ่ล่ะมันเป็นขี้เหล่ามันเมาเหล่ามาย่ำใดกับพิษแต่กันเว้าคำใดขึ้นกะเทียงกันโลดจักว่าเป็นจังใด ข่อยละ
เถียง
อุกใจหลายข่อยละโอ้ยอินช่างคักผัวน่ะนะ
มันเถียงเฮือมันตีมันข่าเฮือมันจังไดบอกให้หลวงตาฟัง
โอ้ยสารพัดสารเพเจ้าค่ะ
โอ้กินแต่เรา
กินแต่เหล้าเมาแต่หยามาหอดมันเถียง เว้าขึ้นมาคำหนึ่งข่อยกะสวนคำหนึ่งข่อยละบ่ได้สิยอมคนได้เจ้าค่ะหรือค่ะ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 
นั่นล่ะนั่นล่ะโยมเอ
ว่ามาข่อยละศูนย์หลาย
้ย มันเป็นน้ำเจ้านั่นล่ะ
เอาคือสิมาเป็นน้ำข่อยมาเนี่ย
เพิ่นก็ยังว่าผู้หนึ่งเป็นน้ำผู้หนึ่งเป็นไฟ
ผู้ใดเป็นน้ำ
ก็ให้เมียเป็นน้ำเป็นผัวเป็นไฟมาจะมาพอน้ำเขาก็สิเย็นลงเขาก็สิอยู่
กระบอกละน้องไก่ผัวผู้ละเป็นน้ำน้ำมันก็
เขาเป็นสร้างเท่านา
ใส่ข่อยข่อยก็จังมีแห้ง
เมียเป็นสร้างเท่าหลัง เมียใจเย็นๆเอาไว้เว้าน้ำผัวมวล
บอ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 มาสวนมาคำหนึ่งข่อยก็ใส่ไปโลดสามควมข่อยบ่ได้ย้อมคนเด้อ้
กะจังสั้นแล วเจ้าจังจะเก็บตัวบ่เลิกบ่ล่าบ่แล้วบ่ทัว
จังสี่ล่ะจังสิเฮ็ดจังไดก็เลยมาปรึกษาหลวงพ่อนี่แหละจ้า
แม่นเจ้ามาปรึกษาให้จะมันเจ้ามาเถียงกับหลวงพ่อก็อะไรเดียวนี้
อันปรึกษาจ้าปรึกษา
ที่ปรึกษาเออปรึกษากันมันเป็นปรึกษา ข่อยเคยซอยเคยเหลือคนมาหลายแล้วละ
จ้า
ส่วนหลายก็ได้ดีหมดทุกคน
อุ้ยหลวงพ่อมาคิวหนาแถเจ้าค่ะ
โอ้
ปากก็คือแดงแต่มันท่ารูดสติกโอ้ยแก้มกระแดงหลวงพ่อ
อันนี้คิวถาวรหลวงพ่อ
เอาหลวงพ่อก็มีคิวทาบอนติ
แต่ สบายพูดนอกแต่ว่าท่านบวชพูดนอกว่าท่านเอาออกมาได้
โอ้ซักไว้แต่ก่อน
ก็เลยสักไว้แต่ก่อนมาบวชแล้วก็เลยออกมาได้ก็เลยข้าวยังสี่ล่ะ
โอ้
นากันซักนาแดงปากกระซักปากแดงก็เลยสักหัวมันเถาะกันไทยใบเบี้ยไทยเมืองบ่ถือบ่ซ่าหลวงตากับบ่ว่าหยังดอก
บ่จ้า จ้าจ้าเอาไปจังไดก็ผัวข่อยไปแต่ได้ดีขึ้นดีกันไปแต่ได้นอนน้ำกันบ่เดี๋ยวนี้
บ้า ดีแต่ให้ก็นี่หลายก็นี่เขาก็เอากันขึ้นได้ขันเสียฟังหลวงตาดิ
โอ้ย บ่จ้าโอ้ยฟัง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 
บ่มีคาถาอาคมอีหยังดอก
บ่จ้า
มีแต่ความเว้ามวลมวลความเว้าหวานหวาน
โอ้
เอาจังสีเด้อโยมเด้
ติ จังไหนจ้า
อย่ามผัวเจ้ากินเหล้าเมายากลับมานั่นให้เจ้ายิ้มแย้มแจ่มใสใส่ผัว
อืมให้จังสี่บ่จ้า
อืม เว้ามวลมวล จะไปยิงขักมันนั้นเขาสิยาน
จ้า
เว้ามวลมวลจ้า จ้าถือว่าผัวเจ้ามามาปางเอ้ยจ้า เห็นแล้วกินแล้วบ่จ้าเห็นแล้วจ้าจังสันจังสี่แต่ไม่ได้จ้ากับจ้าบ่ไปจ้ากูมึงจังสันจังสี่มันผิดกันตลอดสองความเท่านี้ล่ะก็ได้ดี
โอ้ยเว้า โอ้สองความซ้ำนี่ จ้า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 อ้าเข้าใจแล้วจ้าหลวงตา
มันง่ายๆซ้ำนั่นละ
บ่
อืมบ่ได้ยากจังเม็ดนี่แหละเขาว่าผู้หนึ่งเป็นน้ำผู้หนึ่งเป็นไฟกันเขาเป็นน้ำได้เขาก็สิอยู่ดีมีแห้งอยู่ซุ่มกินเย็น
นี่ติ อืม เป็นตาเสียได้ว่าล่ะมันคือสิง่ายแต่จ้าจ้าซ้ำนี่ก็สิดีกันกับผัว โอ้ยขอสิลองเบิ่งก็ดอก เสียอยู่ดอกจ้า
ลองเบิงลองเบิงคาถาสองตัวนี่แหละเหตุให้คนได้ดีมาหลายแล้ว
จ้าจ้าจ้า
เออไปขันท่านนั้นกับเมื่อเจ้าหลวงตาสิไปธุระในบ้าน
ไอ้กระสีลาเมื่อเด้อหลวงตาเด้อ
เออไปโยมไป
โอ้ยสิได้ไปใช้คาถาหลวงตานี่ล่ะ จ้าลาเมื่อเลยจ้าเด้อ
อืม
จ้าจ้าจ้ากราบเพื่อผัวผู้อยู่บ้านน้ำก่อน
มาสิไหวเจ็ดเทียพุ่น
กราบเพื่อผัวจ้า
โอ้ข้าเพื่อผัว
เอ
เจ้าก็เฮ็ดเรือลืมความกว่า
จ๋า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  ได้แล้วบัดนี้
ออดบ้านบ่เนาะแล่นตำรถเขาตายซะเนาะไม่ออกข่อยนี่เนาะ อู้ย จังสี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ไม่ออกแต่ละคนบ่คือกันความเว้าความจาก็บ่คือกันทำประพฤติตนก็บ่คือกันจังว่ามันวุ่นมันไหวเอ้าลองเบิ่งคาถาของอาตมาสะก่อนหามันได้ดีเขากสิมาสมน้ำหนาโอ้ยสมมาหน้าคุณอยู่ดอกตี เฮ็ดเวียกบ่ทันแล้วเฮ็ดเวียกต่อก่อนเด้อโยมเอ้ย
จบจบกะละเมนจังนองงามงามกะละเมนจังนอง <laughs> มือนี้จะมันอารมณ์ดีแต่เศร้าแต่เซลคักซะเด้อ มือวานไปหาหลวงพ่ออยู่พุ่นน่ะวัดไปหาหลวงตาพุ่นน่ะอยู่วัดพุ่นน่ะหลวงตาว่าผิดกันกับผัวแม่นบ่ว่าสั่นเว้ากับบ่ลงร้อยกัน อยู่น้ำกันกับผัวมานี่บ่ได้นอนน้ำกันจักเทียย้อนมันข้าแต่ไปกินเหล้าเมายามาล่ำซ้ำซ้อยเว้ากับบ่ถือคว่ำกันจักเทือหลวงตาเพิ่นล่ะว่า บัดที่นี่ให้เจ้าเว้ามีหางเสียงเด้อว่าสั่นเว้าเอาสองคำเท่านั้นล่ะว่าสั่นอยู่น้ำกันบ่ได้ผิดกันดอกบัดที่นี่นะเพิ่นล่ะว่าให้ว่าจ๋ากับจ๋าว่าสั่น <laughs> มึงมาเด้อผัวบัดนี้เด้อ <laughs> กูสิว่าหูน้ำมันมวนๆเบิ่งบัดนี้สิถือกันคือจังสิได้นอนน้ำกันได้เป็นผัวเป็นเมียกันอีหลีแล้วล่ะบัดที่นี่นะเฮ้ยคือสิได้ลูกได้เต้าน้ำกันผัวกันจักว่าไปใส่มันมาจังไดข่อยก็บ่เกลียดบ่ขมดอกมือนี่หั่นน่ะ
เอ อ เออ
สิจ๋าสิจ๋าคือหลวงพ่อว่านี่ล่ะ
เราก็เบิดพอดี กามาหอนเฮียนเขาก็หิว
มาแล้วผัว
เมียก็ไม่เห็นกับเขาวแล้วเราไปวะ
เฮ็ดงามๆกันนะ
ใส่ละอีปาง เอ้ปาง
จ๋า
บอกแปลกๆมึงเอ๊ะกับข้าวให้กูกินละเตี่ย
มาแล้ว จ้า
แปลกๆแต่ว่ามือนี้ เอ้ปาง
จ้า
มึงซักเสื้อผ้าให้กูละเตี่ย
จ้า
เอ้ปาง
จ้า
กูได้ยินข่าวว่า มึงไปให้เด็กน้อยเขาเสื่องอ้อมบ้านเตี่ย
จ้า
เอ้ปาง
จ้า
มึงไปว่าพื้นพ่อแม่กูแม่นวะ
จ้า จ้า
เอา วางสิวะ เอ้ปาง
จ้า
มึงไปว่าว่าพ่อแม่กู บ่แมงมุ่นแบ่งมั่งให้มึงแม่นวะ
จ้า
อ่า จ้าอีกแล้ว เอ้ปาง
จ้า
มึงกวนตีนกูไหมวะ
จ้า
อ่าจ้าจ้า
เงินกูศูนย์เหรอที่บัดนี้ จะใส่หลวงพ่อก็พาจังจ้า
อีปัง มึงรอแลกับกูเตะ
จ้า
โอ้จ้าจ้าเทือที่สอง
ได้ผลว่าเดี๋ยวนี้นะ
เอปัง
จ้า
บ่อยู่นี่มึงอยากตึกตีนกูไหมวะ
จ้า
จ้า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 
โอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะ
อ่า มาเก่งกับผัวแท้ นะ ไปสอนมึงเว้า
แม่
อ่า
มึงหลวงพ่อคือว่าสิได้ผล
เออ
ไอ้จังไหนมันคือตีนตำข่อยบัดนึงเขาเป็นกูศูนย์เหรอตีผัวนี่ กูสิบ่ได้นั่งห่างหลวงพ่อตีบัดนี้ โอ้ยบักขอบไง หลวงพ่อหลวงพ่อ
เอา
โอ๊ย
มึงจะไปไสเดี๋ยวนี้
โอ๊ย
เอ้ยอีห่านี่แม่ เออ อีมาเก่งกับกูแท้เดี๋ยวนี้ งูในแม่ ว่าอยู่นี่ผู้ใดใหญ่ กูชี้น้ำไปเมียนอีห่านี่ก็น่ามันไปทางผิดบ่ เฮ้ย ไปไสเดี๋ยวนี้ เฮ้ย
ตาหลวงตา หลวงตา
เอา แม่นยังละโยมปาง
หลวงตา
ปาดคุ้มตาแลปื้อปื้อ
ใส่คาถาหลวงตานั่นแหละ
ได้ผลบ่
ได้ผลอยู่จ้า
ผลหยังล่ะ
อย่าผลมัน
โอ้ตายตายตาย โยม
จ้า
มันเป็นจังไหนเจ้าบ่เฮ็ดคือข่อยแนะนำบ่
โอ้ยเหตุเบือสุความมันถามอย่างมาข่อยกะจ้า แล้วก็จ้า
ถามว่าจังไหนแน่บัดสุดท้ายถือตีนั่น
มันว่า ปังข่อยกะจ้า
อืม
อยากถือตีนบ่มาสั่นข่อยกะจ้า ก็เลยเป็นตั้งเสียง
ก็เลยได้เต็มตีน โอ้ เจ้านี่ก็คักเนาะเจ้ากันจ๋าแต่แนวจ๋าเนี่ยบ่ให้จ๋าเจ้าก็อย่าไปจ๋าไปจ้า
มาบวมเบิด
คันเขาถามอย่างท่านก็ว่าบ่อยากถือก็ได้
วางเสียงกันเลยบ่
นี่แหละบ่ คนปึกมันปึกเหมือนบ้านเหมือนเมืองบ่ละเหรอ
เอากระเสื้อหลวงตาหันตัว
เสียกันสิไปเสียคักเสียแน่เฮ็ดคักเฮ็ดแน่ปานนั้นติแนวบ่ให้ว่า
เอากะว่าให้จ๋ากับจ่ากับจ๋ากับจ่าอย่างเดียวกับว่าได้เบาคำอื่นอีกจังไหนมันจังว่าเอาตีนตำข่อยจังซาน
ก็ เป็นน้ำเจ้าจ้าเอาจ้าเอายังบ่เป็นตาจ้าเจ้าก็จ้าเจ้าก็ได้จ้าคักๆนี่ล่ะแม่นบ่
ไอ้ตั้งไหนแบบนี้ข้าน้อย
อีบาดนี้ หายาหาหวานใส่ไป
ปางเอ้ย
ทั้งผุดไปใช้ยาใช้ยาทั้งผุดเร็วเร็ว
มีหวานมียาอีกบ่
ปาง
หลวงตาผัวนั่นมาผัวมันนั่น
อยู่ไสเดี๋ยวนี้
ไปไปเข้าไปใช้
มา
เห็นแต่ดากไวๆ
ยา
เอ้ย อีปาง อยู่ไสวะ เอ้ย โอ้ มึงมานั่งอยู่สี่จังสี่ติอีปางฮะ
เอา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 
เอาโอ้บ่แม่น
โยม
หลวงตา
วัดได้นี่วัดได้นี่ ว่าเป็นเถียงหน้าเด้อนี่ เราเฮียซะ
อัน หลวงตาครับ
จ้า
อัน เห็นอีปางว่าเดี๋ยวนี้
จ้า
อันหลวงตา
จ้า
จะเอาเมียข่อยไปเสื่องเตะ
จ้า
หลวงตา
จ้า
ข่อยขอเงินกินเหล้าแหน่พันหนึ่ง
บอจ้า
เอาก็ที่บอจ้า
กับบ่จ้าแต่ตัวของเงินกินเหล้าสิได้เงินมาแต่สายพระอยู่วัดอยู่ว่า ไผจังสิหู้ไผจังสิเห็นไผจังสิมีเงินมีคำบ่ได้ไปรับจ้างรับบายได้โยม
หลวงตาครับเห็นเมียผมแท้บ่เดี๋ยวนี้
เห็น
มันอยู่ใสเดี๋ยวนี้
มันก็สิอยู่น้ำโตมันขุนตัวไผสิแบ่งออกมาได้เดี๋ยวนี้
มันอยู่ในตัวอยู่มันอยู่หมองใดเดี๋ยวนี้
โอ้ อาตมาอ้วนโยมอ้อมๆไปทางคุณเด้อ
อ้อมไปพูดมาครับ อ้อมไปเลยเป็นวะ อีบาง อยู่ใสเดี๋ยวนี้ ฮะ
จ้า
โอ้ มึงไปสายมึงจะไปสายอีหัวหยองมึงมานี่
จ้า
มึงไป ไปนี่
จ้า
มึงหนีผัวติ
จ้า
ฮะ มึงที่หนีผัวไปสายฮะ มึง
ซอย
หนีกูไปสายหนีกูไปสาย
ซอยไม่ลงพ่อ ซอยข่อยไม่ลง
ฮะ
เศร้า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 โยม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 เศร้าเศร้าก่อนเศร้าก่อน
หนีกูไปสาย ฮะ
จ้าจ้า
มึงลุกตั้งหลักบอกกับผัวดีๆกันนะตกลงกันให้มันได้จะมาขากันไทวัดไทละไทว่า อีมันต่อหน้าพระได้นี่
มึงจะไปสาย
ก็ว่าได้ไปใส่ละจ้า
มึงก็บอกอยู่เฮือน
จ้า
ฮะ
ให้เศร้าเว้าไปจ้าจ้านี่
โอ้ยโยมเอ้ย ขันมันบ่ได้ผลใครก็อยากให้เศร้าเว้าซะ
บ่
ตกลงกันดีๆกับลูกกับผัวเจ้าเบิ่งกันน่ะสิเอาจังได
ปฏิโทมันก็สิมาเก่งของแกงเดียแท้เอาเอาแม่แม่งก็เลยสิรู้ว่ากูเป็นมะเร็ง ใส่มันก็สิมาเก่งแต่บักเอามันนี่ลูกกว่าเรากูสิทุบหัวมึงแตกมึงก่อนน่ะนี่ นี่
มึงเก่งนะ
พอพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
นี่ นี่เจ้าเจ้าเว้าได้แล้วมันว่าจ๋าจ้านี่
เศร้าเว้าได้แล้ว
วันที่ท้อกูตะมาโดดเด้อขันกูบ่เสียหลวงพ่อนี่มึงตายตั้งแต่มือนั้นมึงได้มาเตะกูคักเตะกูเน่ปานนี้เด้อ ภาษาบัวที่กูเตะบัดนี้เอาฟ้องความสามานเพราะกูบ่ได้ย่านเด้อ นี่
เออ
ตายบ่บัดนี้
คือมาเก่งเดี๋ยวเมียเนี่ย
เอาจังใดเลยไม่ออก
เอาจังไดล่ะหลวงพ่อนี่ก็ได้
โอ้
ให้เศร้าบ่ไหนมันบ่
เศร้าเว้าแล้วมาฟังนางลุงตะกอนอาตมาที่แนะนำ
สิจอดรถน้ำกันทั้ง
ซอยแน่หลวงตาเดี๋ยวนี้
หลวงตาทั้งผัวกูได้หรอนี่
คันมันบ่เป็นตะไหว ก็เลิกล่าป่าปล่อยกันซะ
บ่
ป่าผัวบ่ได้หาเก่าคือป่าจักรยานดอกหน้าหลวงตาวาเดี๋ยวนี้
ป้าเลยวะครับ
ป๋า
ป๋าตี เอาพี่ป๋าข่อยดีตี
เนี่ย
ป้ากูป้าแท้ป้าแท้มือนี่ เตะกูแล้วจะได้กูก็ต้องป้า
เอาหลวงตามันสิบ่ป๋าข่อยตี
ป๋าบ่ป๋าก็แล้วแต่อันปางเด้อไม่ออกโยมเด้อ ขันเจ้าอยากอยู่เก็บตีนเก็บแต่ถือตีนถึงยังเขาก็แล้วแต่เจ้า เก็บกับเป็นเจ้าข่อยบ่ได้เก็บแทนแต่ว่าข่อยอยากให้แนะนำอยากให้เจ้าป๋าซะ
บอก
มักอันนี้มันบ่ดีหาเอาไม่ซะ
ให้ป๋าผัว
เออ
เมื่อกี้จะไม่ได้จูดหีทิมตีกันผัวหนี
มัน มันบ่ได้จูดดอก
อืม
หาไม่ก็ได้ผู้น้อยผู้นู้นมันจะบ่อึดบ่อยากผู้ชายนั่น
เห็นว่ามันเมาข่อยก็คือเสียดายมันอยู่เด่นล่ะ
เสียดายน้ำอีหยัง
เสียดายน้ำมันเดียวนั่นละ
อีหยังอันเดียว
ให้ป๋าอีหลีตีกันหน่อย
ป๋ากับป๋าตัวข่อยเห็นดีทั้งท่านมันข่าใส่หอดพระหอดเจ้า
ตี ป๋ากับป๋าตัว
ยังไง
ป้า
ป๋ากับเมื่อตัดสินใจอยู่เฮียนก่อนไป
บอก
เออ ที่ลืมยังบ่ล่ะ
กูจักลืมหยังแล้ว
เออไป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 เฝ้าเมียเขาจะบอกสอนมันดอก
มึงหนีไปเลยไปเลยกูป้าแท้
ตี
ไปหนีไป
กูหนีตี
เออหนี กูป้า
หนีแล้วหลวงพ่อสิบ่เอาผัวข่อยบ่
เอา
เอาเป็นพระเป็นเจ้าแล้วสิไปเอาผัวเดี๋ยวนี้
แล้วบางคิวกันนะหนาใช่ล่ะ บ่เอาผัวกูบ่น้องบัดนี้
นี่ไปเถอะอย่ามาเบาโดนไหล เจ็บอยู่บ่เจ็บอยู่บ่
เจ็บเจ็บเอา เจ็บแห้งมึง เคยถึงเคยถึงมันเตะจะเคลียร์ได้นี่เทื่อแรกเลยได้นี่
เป็นหยัง บ่ เจ้าแรกถูกตีนมัน
แม่นครับ
ป้า อันประชาเมียซื่อๆหาเอาใจก็ได้ หาเอาผู้ที่รวยผู้ที่มีเงินมืออื่นบ่อยากเพราะท่านเจ้าก็ เจ้าก็ได้
เอาก็ไผเกาะ
พูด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 
ใส่เห็นไหมเบิ้ง
พูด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 
ผุนมือคือจังอยู่นี่
เงินกับมือบ่อยาก เขาจะไปหารับจ้าโอ้ยเขาจะไปหาอันนั้นทั้งนอกมาให้ดอกใส่ดอกเงินว่าจะอยู่น้ำข่อย
ใส่เงิน ได้เงินอยู่ใส่หลายๆน่ะ
พกจนยางยากคนได้เงินเดือน
มันพ่อซื้อเหล้าบ่ได้เนี่ย
มันเป็นยังถือว่าพ่อมันกินพอแปดขวดบ่
ใส่
จุกบ่ถือ มันจกบ่ออกดอก
โอ้ย
นั่น
ได้บ่เนาะหลวงตา
อึดอยากยังเงิน
ปาดเงิน
ภาษาอีปังปลามันถิ่มมือได้ก็ได้ นี่นี่มาอยู่พี่บ่อึดเงินอึดคำ
ว้า ปาดเงินมาหลายแต่เดี๋ยวนี้ อุ้ยมีแต่แบ่งใหญ่ๆเนาะ
เอา เอาไปกินเหล้าเด้ออย่าไปทางอื่น อันนี้เอาไปเสียค่างวดรถ
เอา
อันนี้ถ้าเจ้าไปเที่ยวมือแรงมันสิพ่อพ่ออยู่พ่อกิน
บ่
เออ
เอาข่อยคือบ่ได้
ฮะ
ข่อยคือบ่ได้
ก็จะเอาไปได้แล้ว
หลายอยู่ไสบ่เห็นได้เงินจักใบ
มันอยู่นี่มันก็หมดแล้วเดี๋ยวจึงจะค่าไฟ ไปใช้ก่อนเดี๋ยวหาเงินก่อน มันเหี่ยวอีห่านี่มันจะไหน
นี่แม่งกูว่าแล้วหลวงพ่อนี่กูว่ามานี่ครอบครัวเขาวุ่นวายเบิดบ้านเบิดเมียนกูสิขามันฟันถึงก็ได้มานี่ โอ้โต กูกะว่าเหรอตัว โอ้ยบ้านเมืองเขาวุ่นวายกันย้อนพระองค์เดียวนี่แหละกูสิไล่หนีอยู่ ตายบัดนี้ โอ้จะมาบุญบ้านบุญเมืองบนคักนะกูจะมาศูนย์กูสิไล่ออกไปจากหมู่บ้านเลยพระนี่ตายลูกเดียวตายแล้วเด้อตายแล้วเด้อ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่